ที่สองนะครับมา <gasps> มันเก๋ยากมากเลย
อืมชัดเลย
คือแบบอีพี
ได้ตอนไหนวะ
สั้นๆนะแบบสั้นมากเลยอะ
เลือกอะไร
เมื่อกี้เพิ่งหนึ่งนาทีเออพี่ก็จะ นี่นะพี่แกะได้แล้ว อันนี้ก็จะแบบเป็นถุงอุ้ยสวย เอาปะ เตะหูปากมึงรู้
ไอแพด
นี่อันนี้ก็คือแบบ น้ำยาทำสะอ๋อเขามีก่อนเขย่าก่อนใช้เดี๋ยวกูค่อยเขย่านะ อ่านี้ก็เขย่าก่อนใช้เหมือนเดิมนะน้ำยาทำสลามนะอันนี้เดี๋ยวพี่ขอ กาวใสเหรออ๋อกาวใส มา อันนี้ก็จะเป็นแบบที่หยอดสีนะ
เอา
นี่เราสามารถทำได้เลยเนาะ
เอา อืม
เนี่ยเป่าแย้ว
หยอดสี
แล้วนี่หายไปไหนเนี่ย
อุ้ยหอมอ่ะอุ้ยอุ้ยหอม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 
สะกิดบอก
แต่ความหายไปไหน
เก็บไว้ วิเดี๋ยวเราทำพรุ่งนี้นะโอเคปะ
ทำอะไรจ้า
ทำชุดสลามทำพรุ่งนี้นะทุกคนพรุ่งนี้แม่หยุดเออพรุ่งนี้แม่ไปเดี๋ยวนะ พรุ่งนี้แม่หยุดปะ
ทำงานใช่ไหม
นี่มึงมาเลือกสีก่อน
เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวน้องอยู่น้อง
มึงมาเลือกสีก่อนว่าจะเอาสีอะไร
เอาอันเนี้ยเหรอตกลงสลามได้มาแล้วเหรอ
สี หอมเอาสีแดง
สีแดงนะโอเคเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ก่อนนะ นี่แม่ชุดทำสลามหนูจะทำสลามขาย น่าจะครบน่าจะไม่เซ็ตน่าจะอันนี้ขยับก่อนใช้นะ
เก็บดีๆนะมันเป็นสารเคมีอะไรหรือเปล่า
อืม
มันเป็นสารเคมีไหม
ไม่
เทใส่หัว
อย่า
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เทน้ำจริงดีกว่า
อย่า เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บไว้อย่างดี
ทีนี้หน่อย มันก็ความแบบ
แพ็คของ แพ็คของให้ลูกค้านะ อันนี้ก็ปลูกทำสลามนะมันใหญ่มากแบบใหญ่บลอมท่านโอเค
อะไร
ไป แม่หนูวางโอ๊ยเดี๋ยวนะ วิธีทำสลามเฮ้ย
ดีสิอย่าเททิ้ง
นี่บอกแล้ววิธีทำเอ่อเทกาวใส่ลงไปในเจ็ดตวงเจ็ดตัวเอามา เจ็ดตัวโอ้เจ็ดตัวอะไรวะ
โอ้ไบร์ทเหลือเยอะอยู่นะลูก
อะไรเหลือเหรอ
กูไม่รู้เจ็ดตวงคืออะไรวะ
ไก่เนี่ย
หรือว่า
อ๋อ อีเหี้ยกูไม่รู้ เอ่อใส่ สีตามใจชอบน้ำมุกน้ำมุกเหรอ น้ำมุกสองลูกสองลูกอ๋อน้ำมุกนี่ไงน้ำมุก
เหลือเยอะอยู่
อ๋อใส่น้ำมุกด้วยนะใส่น้ำมุก หยดคน คนให้เท่ากันคนให้เท่ากันคนในไหน อ๋อยังไงคนในนี้ใช่ปะ
คนให้เข้ากันหรือเข้ากัน
คนให้เข้ากันนี่นะคนในเดียว แล้วก็ เทน้ำยาทำสลามโอ๊ยเทน้ำยาทำสลามไปในประมาณหนึ่งตวง ยังไม่รู้เลยหนึ่งตวงคืออะไรยาอ๋อหนึ่งตวงน่าจะเป็นแก้วเล็กนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งซวง
สิบ สิบนวล
หนึ่งอ้อนหนึ่ง หนึ่งตวงอ่ะหนึ่งตวง ตุรวงตุงตวงหนึ่งตวงเหมือนกัน คอยคอยคนให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนสลาม
โอ้โห
เอ่อ
คนเลย
โยนแบบตกแต่งสลามได้เลยโอ้โห อย่าลืมติดตาม อี พี สาม